สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาสอนนะครับกับวิธีการนะครับ ทำคลิปเล่าเรื่องลงใน YouTube นะครับเพราะสำหรับบางคนนะครับบอกว่าพี่อั้นผมไม่มั่นใจเลยอ่ะคือผมก็อยากทำ YouTube นะแต่ว่าผมอายอ่ะไม่กล้าออกหน้าจออย่างเงี้ยอายมากเลยอ่ะแต่อยากทำนะมันมีคลิปอะไรที่เหมาะกับผมไหมแน่นอนนะครับมีคลิปเล่าเรื่องครับเราก็เล่าเรื่องลงไปนะครับใน YouTube เลยครับใช้เสียงอย่างเดียวนะจ๊ะหน้าไม่ต้องออกนะครับดังนั้นสบายใจได้นะครับแน่นอนนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับอย่างแรกก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวพี่อั้นจะสอนแอปที่ไม่ใช่ KineMaster นะเป็นแอปที่ชื่อว่า วี เอ็น นะครับไม่ติดลายน้ำด้วยนะครับเป็นแอปฟรีนะครับเดี๋ยวจะสอนกันใช้และก็อย่างหนึ่งที่ต้องใช้นะครับอย่างที่สองอันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าพี่อั้นบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครจะทำคลิปเล่าเรื่องคุณจะต้องมีพวกอุปกรณ์ช่วยอย่างนี้ครับนี่อย่างของพี่อั้นนะครับตัวนี้ก็เท่าไหร่วะ สองพัน นะครับ สองพัน อ่ะหลายคนบอกพี่อั้นเฮ้ยจะทำคลิปเล่าเรื่องต้องลงทุน สองพัน บาทเลยเหรอครับเออสำหรับคนที่เขาเรียกอะไรเป็นมือโปรเนี่ยเขาเล่น Blue Yeti เจ็ดพันนะครับหรือว่าบางทีก็เล่น Boya ไอ้ตัวละ สี่พัน นะครับเพราะว่าคุณภาพเสียงจะดีกว่าแต่ถ้าใครบอกว่าพี่อั้นผมเพิ่งเริ่มอ่ะผมไม่มี budget ไม่มีงบมีอะไรช่วยไหมแน่นอนนะครับกับการใช้นะจ๊ะกับ Small Talk นะครับในการช่วยอัดได้แต่เวลาที่คุณอัดนะครับนี่คุณต้องเอามีนะครับอยู่ไว้ใกล้ๆปากนะจ๊ะอย่าอย่าไปเสียบหูแล้วอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องจ่อไว้ใกล้ๆปากนะครับเพื่อให้เสียงมันเข้าไปนะครับและถ้าเกิดคุณยิ่งซื้อรุ่นยิ่งสูงนะครับคุณภาพก็จะยิ่งดีนะครับ Small Talk ในการอัดเสียงหรือนะครับไปซื้อไอ้ไมค์ตัวนี้มานะจ๊ะ ไมค์อย่างเงี้ยขายอยู่อย่างนี้นะครับประมาณสามร้อยบาทนะครับใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยจะเป็นไมค์อย่างเงี้ยปุ๊บนะครับแล้วก็อัดไปตรงนี้นะครับใส่หัวไมค์ไปแล้วก็มีที่เสียบนะครับเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็ใส่หูฟังเราได้นะครับมอนิเตอร์เสียงได้หรือนะครับอีกตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะจ๊ะก็คือ Boya เอ็ม วัน นะครับก็เอามาติดแล้วก็มาจ่อปากนะครับเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับดังนั้นนะครับสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำคลิปเล่าเรื่องคุณภาพเสียงของคุณต้องดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องขอเตือนไว้ด้วยครับสำหรับคนที่ทำคลิปเล่าเรื่องให้ระวังเรื่องหนึ่งคือเรื่องลิขสิทธิ์ดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเอาเรื่องของคนอื่นมานะครับคุณติดลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพียงแต่ว่าอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของเขาจะได้งานคุณเมื่อไหร่นะครับบางคนนะครับก็ขึ้นลิขสิทธิ์ทันทีนะครับบางคนก็อีกสักพักค่อยขึ้นนะครับแต่เพี้ยนบอกเลยว่าเฮ้ยคุณโดนลิขสิทธิ์แน่ๆนะครับถ้าคุณเอาของคนอื่นมาดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือเฮ้ย ทำของที่มาจากของเราเองนะครับหรือว่าทำเป็นบทวิเคราะห์อย่างเงี้ยถ้าเกิดบางทีเล่าเรื่องเล่านิทานเงี้ยเล่าจากหนังสือคุณอ่านมาเรื่องนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับถ้าเกิดเจ้าของแล้วเขาดีลกับ YouTube ไว้ปุ๊บเนี่ยคุณถูก ไม่สามารถหารายได้ได้แต่ถ้าเกิดคุณทำเป็นวิเคราะห์นะครับเอ้ยมันก็ยังมีช่องทางหารายได้ได้บ้างนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการทำกันเลยเนาะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มต้นการทำกันเลย อ่ะกลับมาแล้วนะทุกคนเราก็มาเริ่มต้นการทำกันเลยนะครับโอเคครับอย่างแรกเราก็ไปดาวน์โหลดนะครับแอปที่ชื่อว่า วี เอ็น นะครับมาจากที่ Play Store หรือ App Store นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็จิ้มไปที่คำว่าเปิดครับเมื่อเราจิ้มไปที่คำว่าเปิดใช่ไหมครับอ่าแล้วนะครับเราก็มากดที่ปุ่มข้างล่างนะครับเครื่องหมายเครื่องหมายบวกข้างล่างตรงนี้นะครับเราก็จิ้มไปนะครับเมื่อเราจิ้มไปแล้วมันขึ้นคำว่า New Project ครับเราจิ้มไปที่ New Project โอเคครับเมื่อเรามาที่ New Project นะครับเห็นไหมครับจะมีวิดีโอกับ photo นะครับที่อยู่ข้างบนนะครับให้เราเลือก photo นะจ๊ะจากนั้นนะครับก็เลือกมาหนึ่งรูปที่เราต้องการนะครับอ่ะพี่เลือกรูปนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็จิ้มไปข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับเครื่องหมายที่มันที่มันถูกข้างล่างนะครับพี่ก็จิ้มไปนะครับโอเคครับคราวนี้ก็เข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับแต่สังเกตนะครับว่าตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันจะอยู่ได้แค่สามวินะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำคลิปที่เป็นอัดเล่าเรื่องแบบนานกว่าสามวิแน่นอนนะจ๊ะดังนั้นเราก็ต้องขยายนะครับให้มันยาวกว่าสามวินะครับโอเคครับเราไปที่คำว่า trim นะครับตรงนี้เห็นไหมไหมตรงนี้นะจ๊ะจิ้มไปที่ตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับขยายไปเรื่อยๆตืดตืดนะครับเห็นไหมครับสาม สามจุดสี่วินะครับขยายไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆตืดตืดอ่ะตืดตืดเจ็ดวิสิบวิสิบสามวิยี่สิบเอ็ดวิยี่สิบสามวิอ่ะเห็นไหมครับหนึ่งนาทีแล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเมื่อได้เวลาที่เราต้องการแล้วก็กดถูกไปนะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับจากสามวินะครับก่อนนี้ก็กลายเป็นหนึ่งนาทีสามวินะครับถ้าเกิดใครต้องการห้านาทีสิบนาทีก็ขยันเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะใส่เสียงไปยังไงนะจ๊ะการใส่เสียงนะครับอ่ะอย่างแรกที่เราต้องไม่ลืมนะครับก็คือต้องมีเครื่องช่วยนะครับคุณอาจจะใช้ Small Talk นะครับหรือว่า Boya เจ็ดร้อยหรือว่าไมค์ที่พี่บอกไปก็ได้นะครับเสียบไปตรงนี้นะจ๊ะเสียบไปตรงนี้นะครับในกรณีคุณใช้ Small Talk นะครับคุณก็ต้องเอาตรงนี้นะครับจ่อไว้กับปากนะครับมันจะได้เสียงเข้านะครับโอเคครับจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ข้างบนนะครับเห็นไหมข้างบนสุดนะครับมีเครื่องหมายดนตรีจิ้มไปหน่อยจ้ะตรงนี้จ้ะเห็นไหมครับเขา record โอเคครับคราวนี้ก็กด record เข้าไปนะครับเขาจะถามว่าอนุญาตไหมโอเคเพียงก็อนุญาตนะครับแล้วคราวนี้ปุ่มแดงก็ขึ้นก็พูดพูดได้นะครับโอเคก็จะจะเริ่มอัดกันแล้วอ่าเขาจะนับถอยหลังนะครับสาม สอง หนึ่งโอเคครับวันนี้เพื่อนจะมาเล่านิทานนะครับเรื่องพี่อั้นกับโต๊ะวิเศษนะครับเมื่อวันหนึ่งนะครับพี่อั้นเดินออกไปนะครับกลางตลาดนะครับก็มีพ่อค้าคนหนึ่งนะครับมานำเสนอโต๊ะตัวหนึ่งให้กับพี่อั้นพี่อั้นนะครับก็ซื้อมานะครับด้วยความเห็นใจนะครับกับพ่อค้าเพราะว่าพ่อค้าคนนั้นเนี่ยเขาดูท่าทางยากจนมากเลยอ่ะโอเคครับอันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมอ่ะเราก็มาฟังนะครับฟังเสียงว่าเราอัดไปยังไงเมื่อกี้อ่าลืมเปิดเสียงต้องดึงนี้ก่อนนะครับฟัง
เมื่อวันหนึ่งนะครับพี่
อย่าลืมนะครับเวลาจะฟังเสียงที่เราพูดไปต้องดึงเนี่ยมาก่อนนะครับแล้วก็ปุ๊บอ่ะกดไปเลย
โอเคครับวันนี้พี่อั้นจะมาเล่านิทานนะครับเรื่องพี่อั้นกับโต๊ะวิเศษนะครับเมื่อวันหนึ่งนะครับพี่อั้น
โอเคครับก็เห็นไหมครับก็ทำอย่างเงี้ยเล่าไปเรื่อยๆนะครับจนจบนะครับแต่บางคนอาจจะบอกว่าพี่อั้น ฟังแต่เสียงผมอย่างเดียวมันไม่มีลูกเล่นเลยมีลูกเล่นอย่างอื่นไหมแน่นอนนะครับมันมีนะจ๊ะคุณก็กดไปที่เครื่องหมายดนตรีตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับมันก็จะมีคำว่า music นะครับผมจิ้มไปที่ music ครับมันก็จะมีนะครับคุณก็ไปที่ตรงนี้นะครับกับตรงนะครับที่เขียนว่า vlog นะครับมันก็จะมีเพลงให้เราเลือกหลายเพลงนะครับก็ลองดูปุ๊บ อ่าหรือว่าเพลงนี้ นะครับกดดาวน์โหลดกันนะจ๊ะ อ่า สมมุตินะครับพี่เลือกเพลงนี้นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปเลยแล้วก็กด music อ่าแป๊บนึงนะครับตรงนี้มันให้ปรับความดังเดาเดาใช่ไหมครับพี่บอกเลยนะครับว่าตรงนี้ต้องปรับประมาณสักประมาณสักสามสิบนะครับไม่อย่าเกินสามสิบนะจ๊ะให้อยู่ประมาณสักยี่สิบนะครับไม่งั้นเนี่ยเสียงที่ดนตรีมันจะดังมากกว่าเสียงคนเราอัดมากเกินไปนะครับมันก็จิ้มเข้าไปนะครับ อ่ะโอ้อย่าลืมบอกนะครับว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่กดต้องเริ่มต้นนะครับโอเค ปึ๊บนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราไปเริ่มตรงไหนมันจะเริ่มตรงนั้นนะจ๊ะอ่าเราก็เลือกเพลงนะครับปึ๊บอ่ะให้ให้ไม่เกินสามสิบนะครับอ่ะปึ๊บนะครับปึ๊บแล้วก็กดเข้ามา
โอเคครับวันนี้พี่อั้นจะมาเล่านิทานนะครับเรื่องพี่อั้นกับโต๊ะวิเศษนะครับ
เห็นไหมครับมันก็จะมีทั้งเสียงพี่อั้นแล้วก็มีเสียงดนตรีเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยครับวิธีการทำง่ายๆนะครับกับการทำนะครับ YouTube เกี่ยวกับเรื่องการเล่าเรื่องนะครับทำง่ายมากนะครับทุกคนทำได้อย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ความรู้กันไปถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับรวมถึงความรู้ดีๆนะครับในการทำ YouTube ก็จะมี YouTube ของพี่อั้นนะครับช่อง playlist เขียนว่าความรู้เกี่ยวกับ YouTube ก็เข้าไปดูกันย้อนหลังได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม